สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ เก้ย Tutaphafan เอ้ยถ่ายบรรยากาศท่าเรือตอนเช้าๆ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อีกมุมหนึ่งเด้อจ้ะ เพราะท่าเรือมันใหญ่เด้อค่ะ อีกมุมหนึ่งเห็นเป็นบรรยากาศอันสงบสงบร่มรื่นอันสดชื่น เอ้ยก็เลยถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ยังเป็นตอนเช้าอยู่ค่ะ มื้อนี้ขี่อันสกูตเตอร์มากับแฟนเอ้ย ถ่ายเบิ่งเรืออันเพิ่นเอามา เพิ่นเอาขึ้นบกเนาะค่ะเนาะ ขึ้นบกแล้วก็มานาทาสีนะคะ มันก็มีหลายรุ่นนะคะ หลายรุ่น ทาสีมาซ่อมเนาะค่ะเนาะ มาตกแต่งแม่นบ่ อันนี้ก็เรือพี่นาดีค่ะนี่ พี่นาดีนี่ก็ขึ้นมา เอาขึ้นบกมา อัน ก็ต้องมาทำใหม่ค่ะ ใต้ท้องเรือ แล้วก็ทาสีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เหล็กที่ว่ามันยุบเข้าไปก็ต้องได้มาทำมันใหม่ อันนี้ก็เอ้ยก็ถ่ายให้เบิ่งม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เอ้ยก็มากับแฟน อันมาซอยเพิ่น อันหยิบอุปกรณ์ให้เพิ่น จับอุปกรณ์ให้เพิ่น ก็ยังต้องทำอีกเยอะเด้อค่ะ ข้างๆ เพิ่นก็ยุบไปหลายอยู่ อันนี้ก่อนเอาขึ้นเรือนี่ก็แฟนเอ้ยเพิ่นก็ทำเยอะอยู่ค่ะ ทำอันแบ่งส่วนประกอบอันที่ว่าอันมันชำรุดอันเตยเพิ่นก็ทำมาอันนั้นอยู่เยอะ แล้วก็บางส่วนก็ถ้าขึ้นจากน้ำแล้วจั่งได้มาทำใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ที่ว่าโดนอันชนเนาะค่ะเนาะ เรือชนกับเรือใหญ่ อันนี้ก็บุเข้าไปก็ต้องได้มาเปลี่ยนใหม่หมดค่ะนี่ ชนแฮงเด้จ้ะ บ่แม่นว่าอันเห็นแบบนี้เพราะว่าคืออันบ่แฮง บัดเวลาจริงๆ แล้ว โอ้ย แต่ก็นำหนังซ้ำค่ะ เอ้ยก็ขอบคุณที่ได้อันรอดมามีชีวิตเนาะค่ะเนาะ พี่นาดีเพิ่นก็แข็งแรงขนาดเอ้ยว่าฮะ อันนี้ก็ใส่ให้ฟังค่ะ แฟนเอ้ยเพิ่นก็ต้องมาทำตัดเหล็กออกใหม่ค่ะ ตัดเหล็กที่ว่ามันยุบเข้าไปนี่ออกใหม่ แล้วก็ต้องมาทาสีใหม่เนาะค่ะเนาะ เรือมันก็เอาขึ้นมาหลายลำค่ะ วันอาทิตย์นี้เพิ่นก็เอาขึ้นอีก เห็นแฟนเอ้ยว่าประมาณสัก 8 ฮอด 10 ลำค่ะ เป็นเรือใหญ่ อันเรือรุ่นอันรุ่นแบบพี่นาดีเนี่ยค่ะ เพิ่นสิเอาขึ้นมาอีก มันสิเต็มไปหมดเลยฝั่งนี้ แล้วจากนั้นก็อีกสองเทื่อเพิ่นสิเอาเรือน้อยขึ้น เห็นแฟนเอ้ยใส่ให้ฟัง อันนี้เอ้ยก็ใส่ให้ฟังอันแบบม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มาทำงานค่ะ เบิ่งถ่ายใต้ท้องเรือเบิ่งเด้อ เบอพัดเรือ อันนี้ก็เบอพัดเรือใต้ท้องพี่นาดีจ้ะ ใต้ท้องเรือพี่นาดีก็ขอบคุณพันหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เฮออันความปลอดภัยว่าหั่นเอาไป ระยะเวลาการท่องเที่ยวการเดินทางเนาะค่ะเนาะเฮอปลอดภัยก็ขอบคุณพันค่ะ อันนี้ก็ต้องเอามาทำเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะมาอันแต่งพันให้มันสุขอันเฮอดูดีว่าหั่นเอาไป อะ อันนี้ก็เราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า